ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวทุกท่านนะครับ มาพอครับ ช่อง อ.รุทว่าวก้านลานที่เก่านะครับ คลิปนี้ก็จะ <laughs> มาเอาว่าวลงครับผม คลิปที่แล้วความจำเต็มครับก็เลยว่าได้ต่อเนื่องนะครับ ก็เลยมาต่อคลิปนี้แหละครับผม กำลังเอาว่าวลงครับ จุฬาส่วนซีนะครับอันนี้สูตรส่วนซีนะครับสูตรภาคกลางนะครับส่วนสัดส่วนภาคกลางครับผม ก็เฮากลับมาดัดแปลงมาใส่สนุบานเฮาครับเพราะว่า สูตรส่วนซีนี่มันสิออกแบบ เป็นรูปทรงดาวนะครับผมมันสิงามครับ ดึงลงแล้วครับผมลมบ่แห้งครับ เบิ่งปลายไม้บ่ปิวเลยครับ ปลายไม้ บ่ปิวเลยครับลมบ่แห้งครับสนุบ่ลันเลยครับ แล้วก็โอเคครับวาวอยู่ลม เบิ่งด้วยครับว่าสิถึงมือบ่ ตอนลมลาวมีกับลำบากแน่ครับผม ลงยากครับแต่ลมลาวบ่มีครับแต่ว่าลงยากอยู่ ถึงมือยากครับ ลมหลังบ่มี เอาบ่ไหวเลยก็จะปล่อยให้เจือดแล้วเด้อครับ เกือบบ่รอดครับผม คลิปนี้เก่าว่าวลงนะครับ ครับผม เรียบร้อยครับผ่านครับผม ก็ มีผู้เล็กน้อยครับ ตามลูกค้าแนะนำมา ตามลูกค้า มัดเนาะครับกับมัดผู้ไปแต่ว่า มัดในสันลงก็นี้อยู่ครับนี่มันผู้มันยาวโพดขึ้นไปมันงาม ครับนี่ผู้ สันพวกนี้จักน้อย จักเอาจักเครื่องหนึงนี่พอดีครับ ประมาณนี้นะครับ มันเอาขึ้นอีกเนี่ยครับผม เอาโอเคนะครับผม ไปมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์นะครับเนาะครับ <laughs> กด subscribe นะครับเมื่อยครับผม แลนเบา คลิปนี้ก็แค่นี้เนาะครับสวัสดีครับ